สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรม เสริมประสบการณ์นะคะ มาให้เด็กๆทำกันค่ะวันนี้ก็จะเป็นเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่ เดี๋ยวเด็กๆพบกับคุณครูป้าแอนนะคะ
ครูนกค่ะ ครูเจนค่ะ
ครูกุ้งค่ะ
ครูโบค่ะ
เดี๋ยวเรามาร้องเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่และทำท่าทางกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่า
เราน่าอยู่
คุณครูใจดีทุกคน
เด็กๆ
ก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
เด็กๆมาโรงเรียนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสกันค่ะ แต่เอ๊ะทำไมคุณยีราฟหน้าตาเศร้าสร้อยจังเลย
ไม่อยากมาโรงเรียน ไม่อยากมาโรงเรียน ไม่อยากมาโรงเรียน
โอ้เพราะน้องยีราฟเนี่ย ไม่อยากมาโรงเรียนนั่นเอง ไม่ยอมอาบน้ำไม่ยอมแปรงฟัน ไม่ยอมแต่งตัวด้วย
มาเล่นกับเรา
แต่เพื่อนๆยิ้มแย้มแจ่มใส
มาเร็ว
ไม่เรียก
อาบน้ำมาโรงเรียนกันแต่เช้าเลย
ห
เพราะว่าเพื่อนๆอยากมาโรงเรียน เพราะว่าที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายจะมาเล่นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเชิญพบกับเพลงมาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายค่ะ
มาโรงเรียนมีเพื่อนมากมายเหงาจะตายอยู่บ้านคนเดียว ที่โรงเรียนมีเพื่อนครูเกลียว อยู่บ้านคนเดียว มาโรงเรียนดีกว่า
นะคะ เด็กๆมาโรงเรียนจะได้มาเจอกับเพื่อนๆ และก็คุณครูใจดีนะคะ ต่อไปค่ะ พอเด็กๆมาโรงเรียนกันแล้ว เรายังไม่รู้จักเพื่อนๆเลย นะคะ เด็กๆจะร้องเพลง ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก เดี๋ยวเด็กๆร้องเพลงและทำท่าทางตามคุณครูไปเลยค่ะ
ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา
ครูป้าแอนหวังว่านะคะ วันนี้เด็กๆดูคลิปจบกันไปแล้ว ก็คงอยากจะมาโรงเรียนกันนะคะ อยู่ที่บ้านตอนนี้เด็กๆไม่ได้ไปไหนนะคะ แต่งชุดนักเรียนเตรียมพร้อมลองนะคะ ลองดูว่าเอ๊ะถ้าเปิดเทอมแล้วเนี่ยเด็กๆจะทำยังไงกันนะคะ
ก็ฝากเด็กๆนะคะรับชมคลิปแล้วก็ อัดคลิปส่งเป็นการบ้านให้คุณครูด้วยนะคะ ว่าชื่อเด็กๆชื่ออะไรนะคะ ฟังเพลงแล้วก็อัดคลิปส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝากคลิปวิดีโอดีๆ ให้กับเด็กๆชมด้วยนะคะหวังว่าเด็กๆดูแล้วก็คงมีความสนุกและมีความรู้เพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันเปิดเทอมนะคะ